วันนี้มาทำข้าวหน้าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกันนะจ๊ะ แต่ก็คือแกงกะหรี่เนี่ยทำง่ายนะทำไม่ยากเลยเนี่ยก็ผัดหอมใหญ่กับเนยเนาะ แล้วก็ใส่แครอทกับมันฝรั่งค่ะ เพราะว่าเราจะใช้แกงกะหรี่ก้อนอยู่แล้ว มันก็ง่ายๆเลยเนี่ยต้มให้เดือดใส่แกงกะหรี่ก้อนลงไป แล้วก็คือรอให้เดือดให้ก็ให้ข้นอีกทีหนึ่งเนี่ย แค่เนี้ยก็คือเขาใช้ได้แล้ว แต่ทีนี้เราก็แบบเครื่องเยอะไง อยากเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ เราก็เลยมีเนื้อย่างจ้า นี่แล้วก็เอาเนื้อมาย่างนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามันเนื้อน่ะมาผัดเพื่อเอาน้ำมันมาผัดกับผักอีกทีอ่ะหลายต่อเนาะอ่ะเนี่ยพอได้น้ำมันแล้ว ก็มาผัดกับผักโขมกับข้าวโพด แค่นี้เลยจ้ะแล้วก็ตักเสิร์ฟเนาะแล้วก็เนื้อที่พักไว้หั่นเรียบร้อยวางบนข้าว แล้วก็เอ่อราดด้วยแกงกะหรี่นะ แล้วก็ใส่ผักแล้วก็อ่ะแอบใส่แตงกวาดองนิดนึงจ้า